สวัสดีวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาเอาผึ้งโพรงออกจากล้อยางให้ชาวบ้านนะครับ เขาขอให้มาออกให้นะ ก็ มีเยอะอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้ยาวเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามกำลังทำใหม่นะฮะ ก็น่าจะมีน้ำพอสมควรนะครับ เราลองมาดูกันว่าจะมีเยอะแค่ไหนนะ ว่าไงได้ เดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะ อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นแรกก็เล็กอยู่นะครับยังไม่ใหญ่ ชิ้นที่สองก็น้ำก็โอเคนะครับ จะเรียงไว้อย่างนี้นะครับ ค่อยๆเรียงไว้อย่างนี้ ชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นที่สามนะครับน้ำโอเคนะครับ ใช้ได้ครับ นี่นะฮะ แผ่นที่สี่นะครับ โดนไปทีแล้วนะฮะตอนนี้ โดนน้ำผึ้งนะครับ แผ่นที่ห้านะครับ เกสรเริ่มเยอะ แผ่นที่หกนะครับ น้ำ ก็มีนะฮะ มีตัวด้วยนะครับ โอเคครับ แผ่นที่เจ็ดนะครับ น้ำน้อยครับ แผ่นนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำทีเดียวให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวมาสรุปยอดทีเดียวเลยนะ ที่ว่านับไว้เมื่อกี้คร่าวๆครับมีข้างในอีกนะฮะ มีข้างในซ้อนอยู่ ครับ หลังจากที่ เรา ตีผึ้งโพรงเสร็จนะครับบ้านที่เขาให้ไปตีออกให้นะ ย้ายที่ให้หน่อย แล้วก็ มีคนให้มาตีผึ้งหลวงอีกรังนะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่ แล้วก็ต้องตีนะครับเอาแต่ น้ำนะครับเราจะไม่เอารังไปนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาแต่น้ำไปนะครับ ก็พอสมควรนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอบนต้นนะฮะ ครบเรียบร้อยครับนี่ฮะ ใบกล้วยเหมือนเดิมครับ กับใบมะม่วงนะฮะ ก็ ขึ้น ขึ้นดีกว่าครับ ดูทางขึ้นกันครับ นี่ทางขึ้นนะ ขึ้นไม่ยากครับ แต่ลมพัดสวนมานะครับต้องรอให้ลมนิ่งกัน โอเคครับเดี๋ยวขึ้นต้นกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่บนต้นแล้วนะครับ อยู่ใกล้ก็ สองเมตร นะฮะลมแรงนะครับก็เลย ยังไม่จุดครบนะครับ ลมนิ่งอีกสักนิดนึงฮะ โอเคครับเริ่มลมเริ่มนิ่งนะเดี๋ยวจุดครบดีกว่าครับ ก็ได้มาแล้วนะรังอ่อนเกินไปนะครับ เอาแต่น้ำมาหน่อยเดียวนะครับนี่ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาเอาผึ้งโพรงออกจากล้อยางให้ชาวบ้านนะครับ เขาขอให้มาออกให้นะฮะ ก็ มีเยอะอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้ยาวเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามกำลังทำใหม่นะฮะ ก็น่าจะมีน้ำพอสมควรนะครับ เราลองมาดูกันว่าจะมีเยอะแค่ไหนนะ ว่าไงได้ เดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะ อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นแรกก็เล็กอยู่นะครับยังไม่ใหญ่ ชิ้นที่สองก็ น้ำก็โอเคนะ จะเรียงไว้อย่างนี้นะครับ ค่อยๆเรียงไว้อย่างนี้ ชิ้นต่อไปกันนะครับ อ่าชิ้นที่สามนะครับน้ำโอเคนะครับ ใช้ได้ครับ นี่นะฮะ แผ่นที่สี่นะครับ โดนไปทีนึงแล้วนะฮะตอนนี้ ดูน้ำผึ้งนะครับ แผ่นที่ห้านะครับ เกสรเริ่มเยอะ แผ่นที่หกนะครับ น้ำ ก็มีนะฮะ มีตัวด้วยนะครับ โอเคครับ แผ่นที่เจ็ดนะครับ น้ำน้อยครับ แผ่นนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำทีเดียวให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวมาสรุปยอดทีเดียวเลยนะ ที่วัดนับไว้เมื่อกี้คร่าวๆครับมีข้างในอีกนะฮะ มีข้างในซ้อนอยู่ โอเคครับ หลังจากที่ เรา ตีผึ้งโพรงเสร็จนะครับบ้านที่เขาให้ไปตีออกให้นะ ย้ายที่ให้หน่อย แล้วก็มีคนให้มาตีผึ้งหลวงอีกรังนะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่ แล้วก็ต้องตีนะครับเอาแต่ น้ำนะครับเราจะไม่เอารังไปนะ นี่นะครับ ผมจะเอาแต่น้ำไปนะครับ ก็พอสมควรนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอบนต้นนะฮะ ครบเรียบร้อยครับนี่ฮะ ใบกล้วยเหมือนเดิมครับ กับใบมะม่วงนะฮะ ก็ ขึ้น ขึ้นดีกว่าครับ ดูทางขึ้นกันนี้ นี่ทางขึ้นนะ ขึ้นไม่ยากครับ แต่ลมพัดสวนมานะครับต้องรอให้ลมนิ่งกัน โอเคครับเดี๋ยวขึ้นต้นกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่บนต้นแล้วนะครับ อยู่ใกล้ก็ สองเมตร นะฮะลมแรงนะครับก็เลย ยังไม่จุดครบนะครับ ลมนิ่งอีกสักนิดนึงฮะ โอเคครับเริ่มลมเริ่มนิ่งนะเดี๋ยวเราจุดครบดีกว่าครับ ก็ได้มาแล้วนะรังอ่อนเกินไปนะครับ เอาแต่น้ำมาหน่อยเดียวนะครับนี่ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ